สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงๆ ลูกค้าก็ได้เดินมาทางมาเอารถ หกล้อดำ สีฟ้าคันนี้เลยเด้อค่ะ ที่มาจากยโส กำลัง ทางร้านก็เช็ครถ เช็คระบบเบรกเนาะเบิ่งน้ำมันน้ำมันเครื่องพวงมาลัยลูกค้าจะกลับ จะขับกลับนะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็ดีดีฝนสิตกเด้อจ้ามื้อนี้ บรรยากาศเอ้ย เย็นสดชื่นนะคะ อืม ก็ ขอขอบคุณคุณวิโรจน์นะคะ ที่มาปิดการขาย รถหกล้อดำ หัวยาวนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเช็ค ระบบ พวงมาลัยระบบเบรกเติมน้ำเติมมันเครื่องให้ลูกค้าลูกค้าจะ ขับกลับนะคะคันนี้มีทะเบียนนะคะ หกล้อดำหัวยาวคันนี้มีทะเบียนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายๆนะคะ คันนี้ก็จะไปต่อที่ยโสนะคะ ทางร้านของเราก็กำลังเตรียมระบบให้นะคะ ลูกค้าจะขับกลับวันนี้เลย ตอนนี้ลูกค้ากำลังจะเดินทางกลับแล้วจ้าเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถคันนี้ก็จะไปใช้งานที่จังหวัดยโสธรนะคะ เอาไปโซ่ไปหมานไปข้ามไปคู่ในเพื่อนเด้อล่ะเด้อขนเงินขนทองเข้าบ้าน ให้ค้ำให้คูณให้โซ่ให้หมานให้ค้ำหนาคู่หลัง ผู้เอาไปก็ให้ได้หลาย ผู้อยู่ก็ให้ได้หลายเด้ออีหลายค้ำเอ้ยหอดบ้านหอดซอง ไปแล้วบ๊ายบาย